สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องน้องชมพู่แฟมิลี่นะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมนะคะ ที่สวนไอยราปาร์คนะคะ สวนไอยราปาร์คก็จะมีอยู่สองครอบครัวนะคะ มี น้องมุกช่องน้องมุกทองคูณนะคะแฟมิลี่ค่ะ แล้วก็จะมี ช่องน้องขนุนแฟมิลี่นะคะ ช่องน้องขนุนแฟมิลี่ก็จะมีอยู่ช้างทั้งหมด4เชือกนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะมีอยู่2เชือกนะคะ
ของน้องแป้งหอม
ของน้องแป้งหอมค่ะ
นี่คือน้องทองคูณ
อันนี้ก็จะเป็นแม่ทองคูณนะคะ อันนู้นก็จะเป็นน้องมุกค่ะ น้องมุกก็จะอายุ11ปีนะคะ ส่วนแม่ทองคูณอายุ47ปีค่ะ เราไปเดินชมฝั่งโน้นดูนะคะ
ของน้อง
แต่สิ
ควานบอยกับควานตุ๊กเป็นผู้ดูแล
ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นควานฟลุกนะคะ กับควานบอยเป็นผู้ดูแลช้างทั้งหมด4เชือกนะคะ เราไป พูดคุยกับควานฟลุกนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ช้างกำลังกินน้ำนะคะ
เฟิร์น
ครับผม
ตัวแรกชื่ออะไรคะ
ตัวแรกชื่ออะไรคะ
คุณยายทองครับ
คุณยายออมทรัพย์นะคะ
ญาติแล้วก็กินน้ำ
กินหญ้าเสร็จแล้วก็กินน้ำค่ะ
ครับผม
คุณยายก็ร้อนนะคะ อันนี้ชื่ออะไรคะ
อันนี้น้องมีนา
อันนี้น้องมีนานะคะ
ตั้งท้องได้8 เดือนแล้วสวัสดีสวยมาเร็ว
ตั้งท้องอยู่ด้วยนะคะตอนนี้
เดี๋ยว ด้วย แหม
อืม
ไหล อาบน้ำก่อนค่อยกินอีก
ตอนเที่ยงก็ได้เวลาลงน้ำเลย
ตอนเที่ยงก็จะได้เวลากินน้ำนะคะ พอดีเลย
น้ำเลย
อาบน้ำไปในตัวเลยนะคะ
อืม
ตัวนั้นเป็นของควานตุ๊ก
อันนี้ชื่ออะไรคะความซุก
ทองทิพย์ทองทิพย์ครับ
ทองทิพย์นะคะ
เดินไปนู้น
ที่เขา เวลามันมาทางนี้ไม่ได้
ลูกค้า
ตัดมัน
แล้วถามมันยังไง
สวยได้ไหม นี่ยาย
เอา
อันนี้คุณยายทองคำนะครับ
อันนี้ชื่อคุณยายทองคำนะคะ
อาบน้ำก่อนจะได้เย็น
พูดไม่เหมือนเขาเป็นข้า
ๆ ยายทองคำอ้วนจังเลยนะ
วันนี้นะคะ คุณยายทองคำก็ได้กินอิ่มอ้วนเลยนะคะ อ้วนทุกตัวเลย
กินเยอะกินเยอะ เพื่อเลยนะครับ
อ้วนทุกเชือก
เอาแล้วครับเต้นแล้วเต้นแล้ว
สังเกตขายายไหม สังเกตขายายไหมลูกขาจะเหี่ยนๆเลยค่ะ
ก็มีนะครับลูกมีอะไรให้มา
ช้างทุกตัวอุดมสมบูรณ์นะคะ
เต้นก่อนเลยเต้นเต้นโยกหัว
ดูดีดีดี ก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดี ก็ขอจบคลิปเพียงวันค่ะสวัสดีค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้นะคะ ก็ขอให้แม่แม่ FC ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องน้องชมพู่แฟมิลี่นะคะ
ฝากกดติดตามด้วย
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ผู้เสียหายมันไปเริ่ม